<laughs>
ฮ่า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  ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ขอมือทุกคนเลยครับ
ขอเมื่อนะครับปิดพัดลมให้ผมแน
ขอมือนะครับ
่
ตบมือตอนรับดังๆเอ้ยเอาวะมีคน
เฮ้ยเฮ้ยว่า
เชี่ยเริ่มเกมที่อะไรมันเนี่ย
ร้องเพลงแข่งกับเรา
ทีแรกกูก็นึกว่าเก่งแล้ว
เออ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
แค่กว่าให้มึงเลย
แอ
กูลองนอนดูไอ้เหี้ย
วแอว
โดนด่าละ
มีหนวด
ช่วยเดี๋ยว
เราโดนด่าละพี่เราโดนด่าละ
ชัด
โดนนั่นแหละกูว่า บ่า
น้องอย่ารีบตายน้องเออ
เออ
เออน้อง
ได้เวลาฮีโร่
เออ
ฮีโร่ฮีโร
ฮีโร่
่
ฮีโร่ฮีโร่
ขอหนึ่งคิวก็พอไอ้เหี้ยเสื้อขาวเนี่ยแหละ
ฮีโร่ ฮีโร
ล็อกหัว่ เอ้าไม่โดนแล้วจังหวะนี้แหละจังหวะ
ตายตาย
เด็กโอ้โหดาวไปหนึ่งครับผมและจังหวะนี้ด้านขวายิงเข้ามาแล้วยัง
เฮ ฮีโร่ฮีโร
เอ้ยกูขอหนึ่งคิว
ไงโอ้เรียบร้อยครับโทษเพื่อนไหมครับโทษเพื่อนไหมครับเอาละครับหนึ่งสองสาม
ห้า เหี้ย
ยังไง และเขาก็ยังไม่โทษเพื่อนนะครับโอ้โหโอ้ยเป็นคนดีจริงๆครับพลาดไปได้ยังไงครับ
เงียบครับ โอ้ยกูรีบ
งัดหัวแม่งสี่หัวแม่งเลยละกัน็
เย ดงั้นหัวสีหัวเลยวะ
แต่
เอาเอาดีๆเอาดีๆ
พูดแนวนี้กูโดนแน่นอน
ตึงจัดตึงจัดโอ้
ลองปงลองโปเนาะ
แบ็คซอยแน่
First blood.
ว้าว แบ็
เฮ้ยมันมาจากไหนอะกูไม่เห็น
ค แบ็ค
จะไหนแล้วจะไหนแล้วอ้าวพี่ชายว้าย
กูไม่เห็นนะไอ้เหี้ยว่า
จะตายบ้านมึงอะกูตายแล้วสัส
แม่งกลับหลังไว้ดิแม่งเห็นนอนอยู่ข้างหลัง
เหี้ยกูนอนรอเลยกูนอนรอใต้ต้นไม้เลยบรรยากาศโคตรดี
ตายซะ
เออเพื่อนโอ้ไม่ไหวแล้วเพื่อนโอ้ยแย่แล้วอ่ะ
เอ้ ย
โดนด่าแน่เฮีย
ไม่รอด
โอ้ยใจเย็นไว้
เดี๋ยวเรากูมีปืนดีๆใช้ก่อน
เฮ้ยเพื่อนจะไม่ได้โทษเราเพื่อนก็ยังโทษตัวเองเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ฝีมืออะไรขนาดนั้นกูไปเด้อ
เดี๋ยวลูกกันไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวหัวหัว
เฮ้ยถึงนะ
เสียก่อน
อย่าให้กูจับซองยาวแค่นั้นแหละแพ้กูหมดแหละ
อย่าอย่าอย่าให้กูจับกองยาวกูบอกเลย
เออ อย่า
จับซองยาวแล้วงัดหัว
นะใช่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  เย็ดกูบอกเลยจับกองยาวงัดหัวเลยอ่ะ
จับซ้ายมาสองเด้อ
เออกองยาวนะครับโทษที
เออพร้อมตีมงเท่งมงเท่งมุงอ่ะกูบอกเลย <laughs> สวย
Triple kill.
ตายหมด ยังไม่ทำอะไรเลยยิงไม่โดนด้วยคือผมรู้สึกไม่มีประโยชน์ว่ะ
ไอ้ไก่ ไอ้ไก่
โอ้ยเฮีย
นี่ได้ไก่
<laughs>
เฮ้ยมีตัวมีตัวโจ๊ก
ซ้าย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 เพียบอยู่ กำลังลงไปอีกตัวที่สาม
เฮ้ยเหี้ยกูโดนว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งเข้าไปข้างบนละ
First blood.
เฮ้ย เวอร์ไอ้พามันเวอร์
ว้าว
เวอร์
Double kill.
เวอร์เวอร์นะ เวอร์นะเออ
กูคิวจัดไอ้เหี้ย
เวอร์ เวอร์ เวอร์
ไอ้นี่นั่นในบ้านตัวหนึงอ่ะ
ในบ้าน
เวอร์เวอร์
เฮ้ยกูเก็บ ยู เอ็ม พี มาให้แล้ว
ไอ้แบล็คมันเวอร์
ใจเย็นพี่มันก็ไม่ได้ไกล
เวอร์
แม่งโคตรเวอร์เลย เออจัดเว้ย
ความเวอร์
ฟ้าเว้ยเลย
กูโคตรชอบเลยยิ่งเหมือนเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์เฮียเว้ยเว้ยเว้ยถ้าว่าด่ากูแน่เลยเฮียเสียงทะลุไปหลังบ้านเขาแล้วเฮียโทษโทษครับโทษครับถ้าดูผมอยู่ก็ fuck you
เอา
น่าจะมีเรื่องกันแหละถ้าดูอยู่
ล่วงไอ้ไอ้โจ๊กมีตัวโจ๊ก
หัวแตกโอ้โหโคตรตึง จะกราว เว้
เว้ย
เว้
ไปแล้ว
เว้
เออเกิน
เว้เว้
มีกินแรงเทล
เว้
ใจเย็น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 โอ้ยอะไรตกวะ
เชี่ยโคตรเวอร์
ปิด
เออแสบคอป่ะ เว้เว้
ว่าว่าแล้วเรเวอร์
เอากูลืมเปิดเสียงไอ้เหี้ย
เวอร์ เวอร์ไอ้กา
รอฟังเพื่อนก่อน
เหนื่อย
ไอ้เพื่อนเปิดไมค์ตลอดเลยนะ
อะไร
คนเล่นในคอมอ่ะเปิดไมค์แทบทุกตาเลยอ่ะคือผู้สาวกับนี่ป่ะผู้สาวกับผู้บ่าวป่ะน่าจะใช่นะ
ใช่เขาเปิดมาตั้งแต่ แล้วเบาใช่แล้วเบา
ต้องเลย
ลูกนกกับเต้คุงเออยีดให้ความรัก
ไปขึ้นไฟเยอร์พี่โอ
อะไรโอ้ดูดี
้ โอ้
โอ้
โอ้ยปัดคอใส่อุ้ย
ปาคอใส่วะเขาไม่ชอบก็อย่าฝืนเพื่อนเติมให้เขาเยอะเดี๋ยวมึงอ่ะ <laughs> ครับอีทองน่ะให้เขาอ่ะกี่บาทแล้วน่ะเป็นพันแล้วน่ะเพื่อนแต่ไอ้แบ็คเป็นหมื่น
เสาไฟฟ้าเธอ เสาไฟข้างข้างหน้าเพื่อน
แสนแสนพี่
ว่าเธออยู่
โดนด่าเนี่ยกูไอ้เหี้ยอ๋อ
เอ้ยที่รักที่รัก
เนี่ย
เฮ้ยเอาว่ะแบ็ค
เฮ้ยพี่ได้เฮ้ยไอ้เหี้ยจ้าว้า
เฮ้ย ไปดิแบ็คไปดิไปดิมึงเขาเรียกมึงเขาเรียกมึง
วขอ พี่กูยิงหมดเลยสัตว์นี่นี่กูยิงล้ม
จ้า
เขาไม่ระบุคนอ่ะเขาเรียกมั่วๆเลยอ่ะเป็นมึงแล้วกัน
อ๋อ เออเออขอขออะไร
บ้านแนวตัวหนึ่งอะเธอตรงมือสี่เนาะ
ทู เลโก้บอย
ก็บอกอยู่ว่าบ้านแนวบ้านแนว
ชุบได้มันอยู่รั้ว
ชุบได้บ้านมึงในเพื่อนอยู่ข้างหน้ากูอ่ะ
บ้านเอล อยู่รั้ว
ไปให้เพื่อนมึงชุบเลยกันโอ้เออแฟนมึงชุบเลยกันเพื่อนถึงว่าเพื่อนกันไง
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อน แต่ก็เป็น
เดี๋ยวก็เป็นแล้ว วันนี้ผมอยากเสนอเมนูที่ผมแบบ เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อาหารกูหายเอ้ยไอ้เหี้ยมันใสกูกินเข้าไปกูจะเป็นเอเลี่ยนปะวะตัวนี้คือชิ้นส่วนของเอเลี่ยนนะครับเอเลี่ยนดองนะครับมันจะเป็นแผ่นใสเว้ยเดี๋ยวกูจะกินเอเลี่ยนแบบกรอบๆให้ฟัง
ฮะ เสียใจด้วยไม่ใช่ กะเพราหมู เออ แล้วพี่
อือหือเฮียเอเลี่ยนโคตรกรอบ <laughs> ตัวนี้คือความลับของผมนะเวลากินเข้าไปมันก็จะทำให้ผมมีแรงมีอะไรเงี้ย
ไอบีโอ้
อ่าผมให้เดาว่ามันคืออะไร ยัดแน่ เอ้ยผมผมไปดู TikTok มาเว้ยไม่ใช่ TikTok หรืออะไรเขาบอกว่าให้คุณอะหักอันนี้ออกเนี่ยหักห่วงนี่ก็หย่อนลงไปเลยเอาลงไปเลยแล้วนั้นก็พับพับเลยพับประมาณนี้แล้วก็เป่า
โอ้ยหนวกหู
เนี่ยแบบเนี้ย <laughs> มันจะเป็นเหมือนเสียงมอเตอร์ไซค์เขาบอก เครียดอะไรกูเนี่ย
โอ้ย ก็แบบสับแล้วให้ตัวเองแบบวิ่งเร็วไงเมื่อกี้มันจะวิ่งเข้าบ้านแต่บ้านแม่งไม่เปิดประตูรับมัน
ปับ
เนาะเอาบ้างดิพี่
เอาเลยนี่เอาเลย
ปับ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 
เนี่ยเนี่ยปุ๊บ ปั๊บ
<laughs>
โอ้ยชื่อทีมกูทำไมสุดยอดจริงๆเลยวะเป็นตะมันเนาะ
เตรียม
<laughs> ว่า
เออไอ้เหี้ยเขาหยมมันเลยเฮ้ยมาวันมาวัน
เป็นตะมัน บ้าบันมาปะ
ไอ้วันนะปะเอ้
สวย
นี่นี่ออกมาแล้ว แตก
สวย โอ้ยไอ้เหี้ยมันดักดาวหนึ่งดาวหนึ่งเหลือตัวเดียวตัวนี้เลยสวยแบ็ค ทำอย่างนี้สิพี่ตกใจนะ
เอ้าแล้วเปิดกูละเพื่อนเออเอออยู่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 
อะไรอะมึงจะโวยวายอะไร
ลาเขาจะไอ้ชื่อเออไปเอาไปเอากูกูกูซื้อให้
เออเปลี่ยนจากบอสเป็นแบ็คก็ได้จริงๆนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อะไรมันก็แค่ชื่อเขาอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้
อืม
เอาปะล่ะ
ไม่
โจ๊ะโจ๊ะ อ้อ
หายแล้ว
ขาดลงครับโอ้โหไม่ทันนี่ปั๊มยาแล้วแบ็คเดี๋ยวมึงคนเดียวแล้ว เฮ้ย
ออกมาเถอะกู
มันอยู่ข้างล่างเปล่า
มันอยู่ในเนแบล็กมันหล่นแล้ว
เฮียตายซะมึง
ระเบิดแล้วน้องเอ้
แตก
ย
เย็ดเอาว่ะ ความตัวพุ่มไม้ว่ะ เย็ด ไอ้แบ็ค มึงลงมาทำไม
<laughs>
เบื่อแล้วแสกกลางอยากแสกหน้าวะเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ยเหรอวะโคตรตึงอยากแสกหน้าวะงัดมาทีนี่น้องงัดพี่ดิพี่อีกโดนแสกหน้าวะเฮ้ย เออเออโบโดนแล้วโบโดนแล้วโบโดนแล้วขอโทษขอโทษบ่ห่าวแล้วบ่ห่าวแล้วมันมาแล้วแบ็คไอ้เหี้ยมันจะเข้าบ้านแล้วแบ็ค
ซ้ายมีซ้ายมีตัวซ้ายมีตัว
อืม เหี้ยกูนึกว่าไม่เห็นเหี้ย
น็อกหนึ่ง
กูกำลังจะนั่งเนียนๆเนี่ยอย่าทำผมนะครับผมมาขี้ค้รับผมมาขี้อย่าทำผมเออไปไปเฮียพวกมึงทำร้ายคนขี้ได้ไงวะ
เย แต่เด็กเลย
ว้าหัวแตกหัวแตก
ขัวขัวนะขัวเดี๋ยวขัว
หัวกระปอมหมาวออีกกินนี่บอกหัวกระปอมหมาฮะแตก
เออขัวก็ปลอมอะขัวก็ปลอมด้วย
อ้าวหัวแตกอ้าวหัวแตก ว้าว เป็นไง
เหล้าขาวเหรอ
ไม่กูจามกูรอจังหวะนี้มานานแล้วกูรอ
อ๋อ เนี่ยเนี่ยนะพี่เห็นพี่เห็นพี่เห็นตามปะไอ้ตัวเนี้ยเห็นนะ
ทำไมหรอทำไมหรอ
มันเปลี่ยนสีได้นะมันเปลี่ยนเป็นสีทองสีเหลืองไงนะ
ทำไมหรอ ทำไมหรอ
หน้าต่อยยี่ไหน
เราจะไปที่ไหนกัน
เฮ้ย
แล้วก็เป็นอีแวนที่มัน หลอกลวงคนอื่น
เอา
ไก่ที่อะไรเขาไม่ได้ไก่มาเล่นในคอมหรือเปล่าไอ้โง่
เอากูโดนด่า เหี้ยอยู่ดีกูก็โดนด่าเหี้ยโดนด่าโง่ซะงั้นโอ
ก็จะตัวแต่งแต่งตัวไก่มาเล่นก็ได้
้ยผมไม่ได้โง่ครับพี่
ควายคิดในแง่ดีหน่อย
เอา เอากูโดนด่าควายอีก อะไรวะ โอ้หัวแตกเนอะ
ใครพูดอะไรอ่ะ
มันเอามาจากไหนอ่ะ
อะไรเอามาจากไหน
รูปปกอ่ะ
อะไรรูปปก
ผมเห็นหลายคนมีแล้ว
อุ้ยอยาก
อ๋อไอบียอนอะนะมึงเอามาจากไหนครับบอก
อ๋อ
เท่ดี
ไม่ได้เล่นนาน
อยากท้าพวกพี่สองคนเล่นในคอมไหมไปกดแรงใหญ่กันป่ะ
เล่นเล่นครับ เล่นในคอมครับ
เออ
สนใจไปกดแรงใหญ่กันป่ะ
โอ้ผมมันรอนานครับ ผมเลยไม่ไปแรงใหญ่ครับ
เสียงโคตรเฮียเลย
ทำไมเสียงเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> เนี่ยพี่เขาเป็นไรอ่ะ
ผมเป็นหวัดครับ
ได้ยินเหมือนกันนะเป็นหวัดใจสะดุดด้วยเหรอ
เป็นหวัดดีครับ
รีไมค์หน่อยรีไมค์กดไมค์สองรอบ
เฮ้ยเฮ้ย
กดไมค์สองรอบ
เป็นไง เป็นเป็นบัตรแบบบัตรดีครับ
มาเลยดีกว่าเฮ้ยพี่พี่แบบว่าได้ไม่ไม่ได้เล่นเป็นเดือนอะไรเงี้ยมันแจกให้อะไอ้โปรไฟล์เนี่ย
อ๋อ
มันเป็นโปรไฟล์ที่แบบมันไม่ได้เล่นนานอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้โปรไฟล์ที่มันเป็นรูปดาบอะครับ ไอ้ไก่บียอนนะครับ
มันเอามาจากไหน
อ่า
มันได้มา
ปิดปิดปิดไมค์แล้วก็เปิดใหม่หน่อย
มันได้มาเพราะว่าอะไรวะ
นานไม่เล่นนาน
ปิดไมค์แล้วก็เปิดใหม่เลยครับ
<laughs> ปล่อยคาใจ
ผมรู้สึกหูผมหนวกมากเลยครับ
ใจ ใจ
ฮัลโหลได้ยินไหม
เออผมไม่เปิดไมค์มันไม่ได้เกี่ยวกับไมค์ผมไม่เปิดไมค์
หรือเป็นที่ไมค์ครับ
ไม่ไม่ครับ มันเป็นที่ผมเองครับ
ผมกำลังรอ
ไม่ได้เป็นที่ไมค์ครับ
พี่ก็เอ้ยไม่กดกดกดไมค์สองรอบแบบปิดเปิดปิดเปิดอ่ะ
พอดีว่า ผมผมไปผ่ากล่องเสียงใหม่ครับไอโลใช่ครับเนี่ย
ค่ากองเสียง กองเสียงสะดุดได้ด้วยโอ้ผมเพิ่งรู้นะ
เฮ้ย
เอ้า
เอา ข้างล่างมี ข้างบนเฮ้ยระเบิด
เออ มันขยันโยนกันจังวะ
เอาเวอร์นะ เข้าไปแล้ว
โอ้ยไม่ตายไม่
เว้ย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 
เออ ขอร้องอย่าอย่าเพิ่งยิงเมาส์หล่น อ้าว
เมา เมาล็อกอ่ะเมื่อกี้
เว้ยอ้าวเว้ย
มันมันกดแล้วมันมันกดแล้วมันยิงเม็ดแล้วมันหันไม่ได้
เว้ย
สวยเพื่อนสวยเพื่อนก่อนมันแตกแล้ว
สวยแบ็ค
ไปเพื่อนไปเพื่อน
ตอนนี้มันคนที่นายยังไม่ได้ฮิว็
เย ด
แล้วมันระเบิดเพื่อน
เอาว่ะ น้องชายตัวตึงว่ะอย่างเงี้ยเย็ด
เอ้ยเช็ด
สวยเพื่อน
น่านะเรียบร้อยเอ้ยมันตึงจังอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนิดเดียว โคตรกากไอ้เหี้ย
นอน
ไอ้เหี้ยตั้งชื่อซะน่ารักเลย
อะไรวะนอนอะไรวะ
ใช้ชื่อนะมันบอกน้องน้องกวินไงใช้ชื่อซะน่า
ไม่น่ารักเลย
อ๋อ
รักเลย
นอนนอนอีกนะหัวเลย
โอ้ยทำไมมันมันล็อกเนี่ย
ไปดูวิธีตั้ง
เออ
ต้อง
ค่าจากพี่
ใช่
ไปเล่น
วินเดชพี่วินเขาสอนอยู่ใช่ป่ะ
ต้องไปเล่นเวอร์ชันอีหยังมาถึงไม่ล็อก
ตั้งค่าอะไรวะ
เวอร์ชันห้าไงเวอร์ชันห้า
ลองลองเวอร์ชันห้าดูยังครับ
อืม
เพิ่งออกมาใหม่ครับ
ออกกระจุยเลยอ่ะ
ผมผมใช้ ห้าจุดหนึ่งครับ
อุ้ย
อ๋อครับ
จุดหนึ่งร้อยจุด
เออมันอัปเดตใหม่อะพี่ผมอัปเดตเมื่อเช้า
หนึ่งศูนย์พอบัฟพอบัฟแล้วอ่ะ
เอ้ย
ผมใช้หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่งครับ
ฮะ โอ้
<laughs> ไม่ใช่ไหมครับ
เสียงไม้ดีมากครับปิดไม้ไปเถอะ
ไม่ใช่ไหมครับ
ผมบอกเลยไม้รุ่นนี้อย่าไปหาซื้อใช้กันนะ
เฮียไม่กูหมื่นแปดมันได้ยินเป็นเสียงอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ตัวเดียวแบ็ค
ไม่ได้ไม่ได้มีว่า เอตีไปสุดยอดว่าไม่เข้าไม่ใช่หรอ
ตอนถึงถ้าแพ้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
เบิร์ดตู้เกือบตายเพื่อนเออแค่นั้นแหละ
ไป เออแค่นั้นแหละเพื่อนเพื่อนแบก
สวย เย้แค่นั้นแหละก็แค่นั้นแหละ
เกิน
ทำไมผมไม่ทำอะไร
เฮียอะไรวะเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
ในการ
ได้แค่เนี้ยนะเขาบอก
แค่นี้แหละโอ้โห
โอ้ยโคตรกาก
อยากเล่นแรงใหญ่จนตัวสั่น
ตรงผมสามตัวพี่ตรงผมเลยเอ้ยใช่ถูกแล้ว
ดาวหนึ่งแบ็คดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวยพี่สวยสวยดาว
เว้ยไม่มีใครช้อนเลยเว้ย
อุ้ยเฮ้ยเหลือเหลือคนเดียวแล้วเหลือพี่คนเดียวแล้ว
มันชุบกันอยู่เว้ยมันชุบกันอยู่เว้ย
อุ้ย
เอาแล้วเหลือพี่คนเดียวแล้ว
ผมครบนะผมครบนะครับเมื่อกี้ใจะเย็นเพื่อน
ฆ่ามันเพื่อนเปิดสกิปฆ่ามัน
ไป
เพื่อคลิป
ว้าไปหามันเลย
สู้มันเพื่อนผมดูนายทำได้
ข่าวมัน
อู้นายทำได้ what the fuck
เฮ้ย
ผมว่าคราวนี้นายจะไม่ทำให้เราผิดหวัง
มัน ให้กำลังใจกึ่ง
ผมไว้ใจนายเนี่ยเพื่อน
กึ่งจะนอน
เพื่อน
ไอ้เหี้ยหลับอ่ะเพื่อน
มาเล่นคอมจริงปะเนี่ย
เล่นจริงเราเล่นจริงเนี่ยเราเล่นอยู่ที่บ้านนายเนี่ยเราเล่นกับนายเลยเนี่ยเข้าห้องปะ
อืมใจเย็นนะ
อ๋อ ผมไม่เอาไหนแก
ใจเย็นนะเฮ้ยมันไม่บ่นเราเลยนะแต่มันมันก็แบบ
จมมนเหรอเขาเรียกว่าจมมน
เออมันเออมันจมมนอ่ะมันมันบ่น
แบ็คอยู่ฝั่งซ้ายนี่แหละแบ็ค โบ๊ะอุ้ยไม่ทัน
หายเจ็บมากเฮ้ย มาแล้วเพื่อน
สวยเพื่อนสวยสวย
สวยสวยเออนั่นแหละสวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชุบได้นะชุบชุบได้ชุบได้
เออ
ชุบก็ฮิตอะไรสัตว์ไปเก็บ
ง่วงจัง
เอ ดับเบิลยู พี ดีมึงเก็บตรงนี้ก็ได้แล้วเนี่ย นี่ได้ละ เอดับเบิลยูไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยเดียวเอ้ยไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้แม่มึงเอา เอ็ม พี ห้า มาเพื่ออะไรวะสัตว์
แม่งผมไม่ผมเก็บกระสุนอยู่เก็บกระสุนแล้ว
มึงรีบเหรอไอ้เหี้ย ตามโต๊ะตามตรงเอ้ย
เอ้ยนายนายนายเบอร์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 หนึ่งนายจำเราได้ไหม
จำได้
ที่เราสุ่มเจอกันเมื่อตอนเย็นอะ
พี่พี่พูดดิพี่
จำได้
จำได้จำได้เรารักนายจุ๊บจุ๊บ
พูดดิพี่พูดดิพี่พูดดิ
ไอพีเลยแล้ว
จุ๊บมัว เฮ้ยพี่มินสลิมวะเนี่ยใส่เสื้อเหลืองอะ
เหี้ย
เชี่ยสลิมเดี๋ยวกูยิงทิ้งให้หมดเลย
ต้องอย่างงี้ดิวะไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยสายมา
เนี่ย
สวยพี่ดีสวยพี่ดี
sorry
ข้างบนข้างบน
มาดิมาดิ ไอ้แบ็คไร้คุณภาพไอ้แบ็คมาชุบกูไม่ได้เรื่องไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเวอร์
ผมกำลังฮิวอยู่เบอร์
ไม่ตึงหรอวะ
ก็
เรื่อง
เหี้ย
ก็
เบอร์เบอร์
เอ้ย
เจอ
เบอร์เบอร์หนึ่งโหดจริงพี่
เย็ดเอาวะเข้าสมมึงด้วยวะแบ็ค
ยังยังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้
โหดมากเบอร์หนึ่งอะ
เอาขอบ
เฮ้ยพี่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 ตอบให้ผมหน่อย
ขอบคุณที่ชมครับขอบคุณครับ
ครับผม
<laughs> มันก็เชื่อเนาะ
ครับผมเลยเดี๋ยวผมแบกกันนะผมแบกเองเมื่อกี้ผมงัดหัวซัวไปปรับไป
สลิม หัวสลิม
หัวแล้ว
ไม่เสียงเขาเหมือนพี่วินเลยวะ
เสื้อเหลืองนี่สลิมป่ะครับ
อืม ทำไมพี่แปลกๆนะเนี่ยผม <laughs> ผมฟังเขาไม่เข้าใจอะพี่
รู้สึกว่าผมเพิ่งรีคอมใหม่มันเลยมีปัญหาเรื่องใหม่ครับ
เสียงเหมือนโลเกตจริงๆ
ไม่น่าเปิดเลยเฮีย
รู้สึกเหมือนกันพี่พี่ลองแบบพูดเปิดตัวแบบโลเกตหน่อยพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่ใช่ เลย
ไม่ใช่เฮียคุณนายความเสียงยังบอกใช่ใช่อะไรมึงเนี่ย
ปลอมตัวมาชัวร์
โลเกตเปลี่ยนชื่อ
เบอร์สองนี่พี่แบ็คชัวร์
เปลี่ยนรหัส
เออเบอร์สองพี่แบ็คเบอร์หนึ่งพี่วินชัวร์
พี่แบ็คแบบว่าที่แบบมือขวาพี่โลเกตเลยอะ
เออมือขวาพี่เอง
มึงเจอกู
ไม่ไม่ไม่ใช่มือขวา
อีกะหรี่นี้ไม่ยิงไม่ตาย
ขาขวาพี่เอง
เฮ้ย
เอ้า จะตายพี่
ขาขวาพะโล้
โอ้ตายพอดี
ควายตีลังกาไปดิไอ้สัตว์
เย้ตีลังกายิงว่ะเพื่อนกูโคตรโหดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ยาอ่อนโง่
เกมโหดผมมีเวลากินข้าวละ
เนี่ย
เปิดโหมดกินข้าวไอ้เหี้ย
นะจะมาเล่นด้วยอะ
อร่อย
วิปริตจัดอะ
เหี้ยกินมุมมามบ่ไอ้เหี้ย
มากินหมดแล้วเออมากินแล้ว
โอ้โหมันดักกันดิ
โอ้โห ทำไมไม่ขึ้นหัววะ ไปขึ้น
เฮ้ยไอ้ยันน้องไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยกูโดดลงมาแล้วกูแปลงร่างเป็นพุ่มไม้แล้วมึงยิงกูแบงเงี้ยเงี้ยเงี้ย
พี่พี่ย้อน เว้ย
เบ้อ
พี่เป็นโคตรเวอร์
เบ้อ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 
แต่ถ้าเจอผมโลเกตนะฮะ พี่มินขอมาพี่เอาอะไรพี่
โคตรเบ้อ
อันเนี้ยมันมันนึกว่า
พี่อีกได้น้องว่ะ อุ้ยอร่อยจริงๆเฮีย
พี่เป็นกลัวอิ่มแล้วมั้งน่ะ
กูชอบว่ะชอบว่ะ
ไอ้เหี้ยพี่วินกูจะเขมือบคอมแล้ว เจโด
โอเคโชคดีกันที่จบเกมก่อน โอ้โห
พี่ผมว่าจะไหนวะน่ะ
ไอ้เสียคอไอ้เสียคอ
กูเคยได้ยินเสียง ASMR ที่มันน่าหัวเราะขนาดนี้มาก่อนเลยว่ะแบ็ค
เออตีอย่างนั้นดิ
เอาแค่เหรอบ้าฟักอยากให้เธอได้กินผักวีวิตาบี
ต้ม ไปสองตัวเลยเหรอ ฮ่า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 
มาตอกีกอแพ
โอ้โห อ๋อ
อะอะ
อ๋ออ๋อฮ่าฮ่าฮ่ามันไม่ตายมันจะตายแล้ว
อะ ไอ้แบกรีบฆ่ามันกูจะโดนโว้ เอ้ยสวย
เฮ้ ย
อ่ะ
ฮ่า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 
อ่ะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ฮ่า
stream นี่โคตรหลอนเลยมีคนบอกว่า stream นี้เป็น safe zone สำหรับเขาเว้ยแต่ stream นี้ทำให้เขาบ้าไปแล้ว สติเฟื่องสติฟั่นเฟือง
ตอนแรก
น่าจะเป็นแบบกูสภาพตอนสภาพตอนนี้น่าจะเป็นแบบกู
แฟน
เฮ้ยพี่เห็นนั่นนี่หว่าพี่เห็นนั่นนี่หว่า ยู เอฟโอมาว่ะแบ็คดูไปแล้วคนนึงดูไปแล้วคนนึง
เฮ้ย เหี้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 เหี้ยแต่ว่าแล้วทำไมควันแม่งเยอะ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจ้
โอ
มันเป็นภาพหลอนเฮ้ยพี่
smoke every day เฮ้ยมันไม่โผล่
นั่นต่างดาวอยู่ข้างหน้าพี่
เฮ้ยนั่นแหละเพื่อนพี่เองเขาจะมาเอากัญชาไปดูด
อะไรวะพี่ด่าผมได้ไง
นี่นี่เป็นไงแบ็คนี่เป็นไงแบ็ค
ไม่ได้อยู่เลย
โคตรเฟี้ยวเยี่ยวรัดกางเกง เออเออแตกเฮ้ยแบ็คแบ็คไม่ทำอะไรเลยเฮีย
โอ้
ไม่ทำอะไรเลย
ร้องไปทำ
เมานี่ เอ็ม สี่ นี่ เอ็ม สี่ กูเก็บไว้ให้มึงแบ็คจะบอกกูซื้อใหม่แล้วนะ
เฮ้ยขอบคุณครับสำหรับหมวกผมไปขโมยหมวกมามาพี่
กู
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นในคอมปะ
ครับ
แน่นอนครับเล่นในคอมนี่นี่นี่
ไม่ไม่พี่
อ่า
ใช่ไหมเพื่อนเล่นในคอมใช่ไหม
ใช่เลย ใช่ครับ
อ๋อ
แบบมึงคุยดิมึงคุยดิ มึงคุยดิ สัตว์ สวย
สวยสวย
สวยไม่ไม่ถึงคนเล่นใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
อุ้ย
ไม่
อย่าแม่งพูดยาวๆด้วยไม่ปิดไมค์ด้วยจังหวะนี้เป็นไงเอาแล้วซื่นบานแล้วลูกเขาป่ะน่ะ
ก็เหี้ยแล้วพี่
ไม่น่าใช่หรอกมันน้องน้องน้อง
อืม
เอาแล้วชวนกูคุยแน่ๆเลยว่ะกูว่า
เหี้ยข้าก็อิ่มแล้วสิ
อยากกินอย่างอื่นใช่ป่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มีคนรู้
รู้ใจรู้ใจ
อันนี้เล่นในคอมกันกี่คนนะ
ผมมากับเพื่อนครับเล่นกันสองคนครับ
อ๋อมาด้วยกันเหรอสามคนอะ
ใช่ครับมาได้ไม่ได้กันสองคนครับสองคน
ไม่ไม่ สองคนครับเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองครับ
อ๋อ ระวังนะฐานมันมีตัว
ฐานแล้ว อืม สายสองครับ
ฐานมันข้างบน
เย้เอาเอาอะ
ใช่ใช่
สามชื่อดินี่ชื่ออะไรครับอะไรเงี้ย
เกิน
ถามดิแม็กถามดิ ถามชื่ออายุเขาเลยจริง
อันนี้อันนี้อันนี้มาอันนี้มาด้วยกันใช่ไหมครับสองคน
เออถามถามนี่ก่อน
มา เองครับมาเอง
เอ้ยมาเองด้วยไม่ได้มากับ
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็คอมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ถาม
ด้านในมีด้านในมี
สเปคคอมถามสเปคคอม
ครับ
ชวนคุยแม็กชวนคุย
อันนี้สเปคเลยครับ
ถามทำไมอะ
สเปคคอมสเปคคอม
อย่าอย่า เลย
สเปคคอม
ไม่ใช่สเปคคอมนะสเปคผู้ชายอ่ะ เล่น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 
สเปคคอมสเปคคอม
ข้างบนสองคนนะ
เฮ้ยเอาละว่ะแม็กเอาว่ะ
หายใจแป๊บ
มึงถามสเปคคอมต่อดิสเปคคอมยังไม่จบเลยสองสอง
ไอ้เรื่องคอมหรือโน้ตบุ๊กครับ
ครับคอม
อ๋อโอเคครับได้ของครับ
เย็ด
สวยครับ
โดนใจสาวเหี้ยเย็ดเอาว่ะคุยชวนคุย
อันนี้คอมสเปคอะไรแล้วกี่บาทเลยหรือว่าซื้อมานานแล้ว
ซื้อมานานแล้วครับพี่เป็นคนจัดมาให้
อ๋อ โอเคครับ
ให้จัดให้ไหมครับมึงบอก
หมื่นกว่า
เฮ้ยแม็กพูดดิพูดดิ
เฮ้ยเอาจริงดิ
สุลต่านไงเฮีย กูกูกูยิงหัวกูยิงหัวไอ้ไว้กูยิงหัว
อยู่อยู่บนราคาบ้านมันครับ บนราคาบ้านมัน
กูแตก
โอเคโอเค
ช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยครับผมดาวครับผมลงมาครับ
ไปครับ
ไหวไหม
ไอ้เจ็บมากครับตรงนี้เจ็บมากเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมาก
เดี๋ยวพี่ชุบมึงเอง
เฮ้ยนี่ไง
เอามาไปไปไปข้างนอกนะครับ
ใส่สัตว์ ไอ้ชิด kiss me ชิด kiss me ชิด kiss me สัตว์แม่งเอ้ยเหี้ยโผล่มาเจอเลยเจ็บมากเจ็บมาก โอ้
กระโดดเข้าไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่โคบไม่ได้ไอ้วอลเยอะเออ
ก็หัวแตกไปเลยสิคะ
เย็น ไม่รู้จะชื่อรู้แต่อายุเลยแบ็คมึงอ่ะพี่บอกซักไซส์หน่อยซักไซส์หน่อยดิหาแฟน
เฮ้ยน้องเฮ้ยน้องชื่อชื่ออะไรขอขอชื่อหน่อยมีมีแฟนแล้วครับมีอะไรยังครับจบเกมแล้วพูดได้
ไม่พูดทีมเราเป็นชื่ออะไรวะเขาชื่อม่อนอะไรสักอย่างม่อน
มันเจ็บ
ชื่อบัวเขาอ่ะ